การติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกและอิทธิพลทางอารยธรรมที่มีต่อกัน โลกตะวันตกกับโลกตะวันออกมีการติดต่อกันมาเป็นเวลากว่า 2,000 ปีมาแล้ว ด้วยเหตุผลทางการค้า การทูต การทำสงครามและการเผยแพร่ศาสนา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน 1. การขยายอำนาจ เช่น พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนีย รุกรานเอเชียจนถึงอินเดีย จนถึงลุ่มแม่น้ำสินธุ มีผลให้สถาปัตยกรรมกรีกปรากฏในเอเชีย โดยเฉพาะการหล่อพระพุทธรูป การขยายอำนาจของมองโกลสู่เอเชียกลางและยุโรปตะวันออก จนถึงฮังการี และสงครามครูเสด ล้วนทำให้เกิดการผสมผสานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกัน 2. การแสวงหาพันธมิตร จักรวรรดิจีนสมัยราชวงศ์ฮั่น สร้างพันธมิตรกับอาณาจักรทางตะวันตกของจีน โดยส่งจางเฉียนไปเป็นทูตเพื่อร่วมมือกับพวกป่าเถื่อนชงหนู ทำให้รับรู้เรื่องราวของอาณาจักรโรมันที่รุ่งเรือง เส้นทางที่จางเฉียนเดินทางไปนั้น ต่อมาเรียกว่าเส้นทางสายไหมหรือเส้นทางแพรไหม เป็นเส้นทางบกที่ใช้ติดต่อระหว่างเอเชียกับยุโรป ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนอารยธรรมกัน เส้นทางสายไหมซึ่งในอดีตใช้เป็นเส้นทางติดต่อระหว่างทวีปเอเชียและยุโรป ภาพวาดมาโคโปโล ขณะกำลังเฝ้าจักรวรรดิกุบไลข่าน 3. การเผยแผ่ศาสนาในสมัยโบราณ มีการเผยแผ่ศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามในทวีปเอเชียด้วยกัน และการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ไปยังทวีปเอเชียในประเทศจีน ญี่ปุ่นและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 4. การค้าในสมัยโบราณ สินค้าผ้าไหมของจีนเป็นที่ต้องการของชนชั้นสูงของโรมันในสมัยกลางตะวันออก เป็นแหล่งเครื่องเทศที่สำคัญ 5. การชอบผจญภัย นักเดินเรือที่ชอบเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ ด้วยความอยากรู้และท้าทาย ดังเช่น อิบน์ บัตตูตา ชาวโมร็อกโก เดินทางทั้งทางบกทางเรือ ทั้งในแอฟริกาตะวันออกกลาง จีน และตอนใต้ของสเปน